มาจ้า มันบ่ฮอดเครื่องปานใด อืม มือดีแท้ ทุกคน ห้าเมตร ถ้วยสองพันจ้า อุ้ย สวย อืม พุ่นน่ะก้อนบักใหญ่พุ่นน่ะ ถ้วยสองลิตรเนาะ จุบเลยจ้า อืม ได้แค่นี้แหละทุกคน กดบ่ได้ละ หาถ้วยเปลี่ยนกัน ถ้วยสองลิตรจ้าทุกคน ออกหลายคักมันเนี่ย มีดเบิ้ลมาแต่ว่าออกหลายจังอ่ะ เก็บเครื่องถ้วย อันนี้อีกมีดหนึ่งจ้าเนี่ย อันนี้มีดแรก นี่มีดสองจ้า มันกดเข้าดีจัง โอเคค่ะทุกคน ไป ตอนถ่ายคลิปกี้กับต้นสุดท้าย คลิปยอดกับต้นสุดท้าย ถ้วยสองพันได้เครื่องถ้วยอยู่ทุกคน คลี่คลี่ อันนี้เรียกขี้ได้ไงเนี่ย ทองคำขาวนะเนี่ย
ข้าวเหนียว
โอ้โห ไหน เหมือนแล้ว อุ้ยทุกคน ทองคำขาว ประมาณจากโลแล้ววะ ประมาณกี่โล สอง สามได้แล้วนะ
หนึ่งโล
อ๋อ สองพันทุกคน มาจ้า มาจ้า